มาสวดมนต์ทำวัตรแปลกันนะคะ วันนี้เสนอเรื่องนะคะอ่าเสนอบทนะคะ อริยธนคาถาค่ะทุกคนค่ะ สวดไปพร้อมๆกัน แล้วก็ฝึกไปพร้อมๆกันค่ะ หันธรรมยังอริยธนคาถาโยพนาหามาเส ยะสะสทาตถาคเตอจราสุปฏิทิตา สัทธาในพระตถาคตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจายัสสะกันลยานังอริยกันตังปะสังสิตัง แรศีลของผู้ใดงดงาม เป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า สังเคปสาโทยาชันทุอูชูปูตันจะทัสนัง และความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์และความเห็นของผู้ใดตรง อาทาลินโทติตังอาหุอโมตันตัสสะชีวิตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นมัน ตัสมาสทันจาสีลัญจะปาสาทังธรรมทัสนัง อนุยุเชทเมทาวีสรังพุทธานาสาสนัง เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธา ศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมให้เนืองเนือง ค่ะนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เยวาได้ผลิตคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่นะคะกับบทสวดมนต์แปลนะคะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย